สวัสดีค่ะดีน่าทาโรต์ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะ ในหัวข้อดวงรายเดือนนะคะ ของชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ 14 มกราคมก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์ได้นะคะ ในตัวนี้เนาะต้อง ดวงรายเดือนเนี่ยคือเป็นเรื่องของการเงินการงานสุขภาพความรักคนในครอบครัวนะคะ ต้องขออภัยมากๆนะคะ ที่ทำให้รอนานมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันที่18 ตุลาคมไปแล้วนะ ก็คือแบบกลางเดือนไปแล้วเนาะ เพราะว่านี่น่าติดภารกิจดวงส่วนตัวค่อนข้างยาวมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเอาจริงวันเนี้ย ก็ยังคงติดภารกิจอยู่นะคะ คือยังตัดต่อคลิปนะคะ ตัดคลิป <laughs> ดวงส่วนตัวยังไม่เสร็จเลย ค้างเอาไว้เยอะอยู่ แต่ว่า กลัวแฟนคลับจะคิดถึง <laughs> กลัวว่าชาวราศีธนูจะคิดถึงนี่นะ <laughs> ไม่ได้แบบมาทำนายดวงให้เลยนะคะ ขออภัยจริงๆเพราะว่าคือน่าทำงานคนเดียวทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการอัดคลิปอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเองทุกอย่างเลย แล้วก็ตัดคลิปลงคลิปเอง คือหน้าลงอยู่ตอนนี้มีอยู่2ช่องที่ลงเอาไว้ก็คือ ช่อง YouTube ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นช่องทาง Facebook ด้วยเช่นกันนะคะ Facebook ก็เป็นสีมันตรานะคะ อ่ะโอเค ก็ฝากกดติดตามใน Facebook ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่เล่นเฟซอยู่นะ ก็อาจจะได้เห็นนีน่าอยู่ในเฟซเยอะด้วยแหละนะคะ เพราะว่าก็ลงทั้ง2ช่องเลยเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรอคอยนีน่านะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวราศีธนูนะ เอาเดี๋ยวนะ พลังงานของคุณนะคะ ในเดือนตุลาคมบอกว่าการมองอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่มันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม มองอะไรที่มันแบบไปแบบเรียกว่านะ มองให้กว้างกว่าเดิมนะคะ ให้เขาเรียกว่ามุมมองภาพใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้ใช่ไหม นะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ พลังงานใบนี้เป็นหมายเลข 38 นะคะ ใบนี้ก็คือพระแม่สรัสวดี ใครที่เป็นราศีธนู ใครที่รู้จักพระแม่สรัสวดี ท่านจะเด่นชัดในเรื่องของคำว่า เทพีแห่งศิลปะและดนตรีทุกๆแขนงนะคะ ท่านบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่พรสวรรค์ของคุณเนี่ยมันฉายแสงออกมา คุณก็จะ พบกับคำว่าความโชคดีเข้ามาหาคุณด้วยเช่นกัน คุณน่ะเป็นคนที่มีพรสวรรค์หลายอย่าง คุณจะได้รับการ ได้รับความนิยม ชื่นชม ชมชอบ จากคนรอบข้างรอบตัว ขอให้คุณก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของคุณนะ มันก็เหมือนกับเพลงที่บรรเลงตามห้วงทำนอง พรสวรรค์ทั้งหมดในตัวของคุณกำลังจะฉายแสงออกมา คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่อยากจะทำสิ่งต่างๆ สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ก็คือ อย่าคิดถึงเรื่องของความยากหรือเหตุผล แต่ให้คุณน่ะมีความสุขในสิ่งที่ทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของคุณในการทำงานให้ออกมาดี นะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องตัดสินอะไรว่า ตัดสินว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ไม่ได้ คือเราไม่ต้องไปตัดสินว่าแบบ เอ๊ะ ทำได้ไม่ได้ สิ่งสำคัญก็คือความเพลิดเพลินในการทำงานของเราเท่านั้นแหละนะคะ นี่คือสิ่งจำเป็นของคุณในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ ท่านยังให้พรคุณด้วยนะคะว่าความสามารถในศิลปวิทยาการของคุณ ความรู้ งานช่างงานฝีมือ อักษรศาสตร์ การมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากขึ้น คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะคะ เฮ้ย พลังงานแบบดีมาก นะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มนะคะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะว่า 4 ทุ่มแบบดึกมาก เป็นเวลาที่ เอาจริงๆคือน่าต้องแบบ ต้องนอนพักผ่อนแล้วแหละนะคะ ต้องเอาลูกนอนแล้วแหละนะคะ แต่ว่าก็เนาะ สปิริตของคนที่แบบ เป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงลูกศิษย์แต่ละคนมากๆ ทำคอนเทนต์ให้ก่อนละกัน ก่อนนอนละกันคืนนี้นะ ขอ 10 ใบแรกนะคะ 8 ถ้วย The World นะคะ 1 ถ้วย 1 ไม้เท้า 6 เหรียญ มีใครไปบนบานศาลกล่าวขอพรอะไรเอาไว้ไหมอ่ะ อาจจะเป็นขอพร พระภูมิเจ้าที่ ขอพรเจ้าที่เจ้าทาง ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ประมาณนี้แหละนะคะ ไปขอไว้หรือเปล่า ถ้าขอแล้วเราได้แล้วรีบไปแก้นะ หรือบางทีแบบ เขาเรียกว่านะ บางท่านอาจจะแบบว่า คือได้แล้วก็กำลังมีแพลนที่อยากจะโอเค จะไปแล้วแหละ จะไปแก้บนแล้วก็มีเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าไปขอมาแล้วแต่ยังไม่ได้ แล้วก็มีบางท่านนะเพิ่งจะไปเช็คดวง เช็คดวงส่วนตัวมา เช็คดวงส่วนตัว หรือบางท่านเนี่ยในราศีธนูบางท่านอาจจะเป็นหมอดูเหมือนกับนีน่านี่แหละนะคะ ทำนายดวง เหมือนกัน เนี่ยบางคนนะคะ แล้วก็บางท่านอะ เรื่องราวที่ผ่านมานีน่ามองว่าคุณ มีความเติบโตก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานมากๆ มีข่าวดีเรื่องของการทำงาน นะคะ มีข่าวดีนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงงานที่คุณทำน่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน การเรียน ธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่ หรือเรียกว่านะ โครงสร้างระบบการทำงานของคุณจะเติบโตนะคะ มีความทุ่มเท มีการประดิษฐ์คิดค้น นะคะ หรือว่าการเจริญเติบโตนะคะ ความก้าวหน้า ความมุ่งมั่นในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง การได้เริ่ม หรือการได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆของคุณนะคะ อาจจะต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนสูงมากก็จริง แต่ว่าสุดท้ายคุณก็จะผ่านไปได้ แม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคเยอะมากแค่ไหนก็ตาม คุณก็จะแบบผ่านเรื่องราวนั้นๆไปได้ แล้วก็ที่สำคัญนะ ในอนาคตของคุณนะ คุณจะประสบความสำเร็จเป็นที่สุดเลย คุณน่ะจะได้รับชัยชนะ ในเรื่องของการทำงาน ชัยชนะความสำเร็จจะมีคนคอยชื่นชมคอยยินดีอยู่รอบตัวของคุณงานของคุณจะบรรลุเป้าหมายแม้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานก็ตามแต่ว่าสุดท้ายคุณก็จะประสบความสำเร็จมีคนคอยชื่นชมนะคะคอยยินดีกับคุณยกย่องชมเชยมีคนรอบข้างเห็นคุณค่าของคุณในที่สุดบางท่านอาจจะบอกว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากอดทนมากเลยอะ เหนื่อยมากบางคนแบบ จากเรียกว่าเพ่งเล็งจับตา เขาเรียกว่าเหมือนไปเจออะไรที่รู้สึกว่าแบบ โอเคมันต้องใช้ความอดทนสูงอะคือเหมือนคุณยังปล่อยวางอะไรบางอย่างไม่ได้นะบางท่านเนี่ยคือยังวางไม่ได้คือยังแบบต้องใช้ความอดทนกับการเฝ้ารอดูสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่อีกเยอะมากมายที่คุณต้องแบบเหมือนคุณต้องเฝ้าต้องระวังแต่คุณก็จะผ่านไปได้อุปสรรคเยอะแค่ไหนคุณก็จะผ่านไปได้นะคะบางคนอาจจะบอกว่าอยากหนีความวุ่นวายมากพยายามวิ่งหนีแต่ว่าบางทีเราวิ่งหนีงานแล้วงานมันก็ยังคงวิ่งตามเราอยู่ก็มีเหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่า มีกลยุทธ์ในการวางแผนการทำงาน งานของคุณมันบรรลุเป้าหมาย นะคะแล้วก็ สำเร็จสมบูรณ์ ผลออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจบางท่านอาจจะ หน้าที่การงานมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะในช่วงนี้เช่นเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปต่างประเทศนะคะหรือว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการออกรถนะคะรถใหม่ป้ายแดงเลยก็มีเหมือนกันนะแล้วก็บางท่านนะคะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของคำว่าการให้กำเนิดบุตรนะคะมีทายาทหรือว่า ช่วงนี้คุณจะมีความสุขกับคำว่าครอบครัวคำว่าครอบครัวเนี่ยหมายถึงพ่อแม่พี่น้องบริวารจะให้การช่วยเหลือดูแลนะคะ support กันเป็นอย่างดีแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของคำว่าชีวิตคู่ ตอนนี้ชีวิตคู่ของคุณนะเขาดูเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานแต่เขาก็จะผ่านไปได้นะคะแล้วก็ บางท่านนะคะจะมีข่าวดีเรื่องของงานนี่แหละนะคะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาเรื่องของการทำงานนะพลังงานก็ถือว่ายัง โอเคอยู่ยังดีอยู่ยังแบบไปได้แบบเรื่อยๆอยู่นะคะ มีอะไรอีกเดี๋ยวนะสุขภาพนะคะให้เราเกี่ยวเรื่องของการปวดฟันนิ้วเท้าฝ่าเท้าหัวเข่านะคะลิ้นเป็นแผลร้อนในก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เอาเรื่องของอะไรอีกความรัก <laughs> คือหน้าก็ลืมนะ ไม่ได้ทำ <laughs> คอนเทนต์รายเดือนนี้คือแบบนานมากเดี๋ยวนะ เอาความรักก่อนเนาะทีนี้เนาะ เอาไม่สิไม่ใช่ความรัก เอา งานบอกไปแล้ว <laughs> ถามเองตอบเองงานบอกไปแล้วเอาเรื่องเงินเอาเรื่องเงิน เรื่องเงินเป็นยังไงบ้างเดือนตุลา เรื่องเงินของคุณจะเป็นยังไง รายได้เนี่ยมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะ มีเก็บไหมมีเก็บเยอะ มีเก็บเยอะมากแล้วก็ รายจ่ายจะออกไปเยอะไหมโอ้โฮรายจ่าย มันจะหมดไปเพราะคนอื่นเนี่ยแหละ หมดไปเพราะคนอื่นอะให้ระวังด้วยนะคะบางทีเราเป็นคนที่แบบใช้เงินค่อนข้างแบบระมัดระวังประหยัดมากแต่ว่าคนในชีวิตน่ะสิเนาะมันก็จะแบบหมดไปแล้วก็ถ้าใครที่แบบเอาเงินไปลงทุนต่อยอดทำธุรกิจอยู่ตอนเนี้ยเงินก้อนหนึ่งจำนวนที่แบบเยอะๆอะนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จเงินนั้นน่ะมันจะผลิดอกออกผลให้คุณในอนาคตนะคะ เรื่องเงินไปแล้วงานไปแล้วสุขภาพความรักกันบ้างนะคะความรักก็จะเป็น เอาคนโสดก่อนเลยแล้วกันนะ คนโสดนะคะมีโอกาสได้แบบพบเจอใครที่ถูกใจหรือเปล่านะคะ คนโสด เฮ้ยคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่ คนที่ใช่ในเวลานั้น <chuckles> หมายถึงอะไรได้เจอคนที่รู้สึกว่าแบบ มันใช่เลยอะ คุณอาจจะเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนคนนี้หรือว่าคนนี้อาจจะเป็นคนในโลกออนไลน์โลกโซเชียลก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีการเหมือนแบบสะดุดตาสะดุดใจแล้วก็แบบปิ๊งปังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีการทักแชตคุยกันอะไรมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณจะได้เจอคนนี้เร็วๆนี้แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่า รักครอบครัวแล้วก็เป็นคนที่แบบทำงานเก่งมากๆนะคะ คือน่ามองว่าคุณได้เจอคู่แท้แล้วคุณก็คงจะไม่ลังเลใจที่จะคบกับคนคนนี้อย่างแน่นอนว้าว คู่แท้จริงๆอะ เฮ้ย ยินดีด้วยคนโสด ไปต่อคนที่สถานะไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงคนที่กำลังคุยๆอยู่เอ๊ะยังไงดีมีโอกาสจะแบบได้ชัดเจนกันไหมในอนาคตน่ะ คือแบบคุยกับคนคนนี้มานานแล้วแหละนะ มีโอกาสที่จะได้ชัดเจนกันไหมโอ้ มีโอกาส จะได้ชัดเจนในอนาคตเร็วๆนี้แหละแต่ว่ามันก็จะมีบ้างแหละนะในบางทีที่แบบคุณรู้สึกเหมือนแบบคุณเหนื่อยบางทีคุณก็อาจจะดูเครียดดูกดดันบ้างนะกับการที่แบบ มันก็จะมีบางเวลาเนาะที่แบบคุยกันแล้วบางทีมันก็เครียดอะนะอะไรประมาณเนี้ย บางทีคุณก็จะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองต่อต้านบางทีตัวเองก็มีกำแพงแต่เขาอะหนักแน่นมั่นคงมากกับการที่เขาจะแบบโอเคในอนาคตฉันต้องจริงจังกับเธออะไรประมาณเนี้ย มันอยู่ที่ว่าคุณอยากจะจริงจังหรือเปล่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีโอกาสได้คบกันแบบจริงจังนะโอเค ความสัมพันธ์ของคู่ชีวิตนะคะสามีภรรยานี่นะไปแบบเร็วๆเลยนะเพราะว่า หลายคลิปอยู่นะที่ยังไม่ได้อัดให้เนี่ย <chuckles> หลายราศีเลยความสัมพันธ์คู่ชีวิตสามีภรรยาเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ เหมือน สองถ้วย มันก็ยังคงโอเคอยู่อะ แต่มันมีเหมือนมีคนหนึ่งอะงอนๆน่ะ งอนๆ แล้วก็ เหมือนพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เขาเรียกว่านะ เหมือนเขาพูดอะไรบางอย่างออกไป แล้วก็ไม่ได้รักษาน้ำใจ แล้วแต่เพิ่งกลับมานึกได้ว่า เฮ้ย ไม่ควรพูดอะไรออกไปกับคุณ แล้วคุณก็อาจจะแบบ ต้องใช้คำว่าอะไรดีอะ คุณก็บางทีมันก็มีอารมณ์เขาเรียกว่าอารมณ์งอนเนาะอะไรประมาณเนี้ย อารมณ์งอน แปลกอะ คู่นี้แปลกมาก คือ มันเหมือนจะดีอะ แต่บางทีมันก็มีอะไรที่มันไม่ดี แต่บางทีมันก็ไปกันต่อได้ บางทีก็ไม่ดี คืออารมณ์มันเป็นฟีลเหมือนแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะ เหมือนธนูมีเสน่ห์เอาง่ายๆมีเสน่ห์ แล้วมันมีคนเข้าหาธนูน่ะเยอะ แล้วเผอิญว่าแฟนของคุณน่ะเหมือนเขาจับตาดูคุณอยู่ แล้วก็เหมือนมีความลังเล เอ๊ะ ยังไงต่อดี ไปยังไงต่อดี แต่สุดท้ายเหมือนเขาก็อยากจะง้อคุณน่ะ อยู่ที่คุณอาจจะให้โอกาสเขาง้อไหมให้โอกาสน่ะสิเนาะ ถ้ามีปัญหาอะไรกันง้องแง้งกันอยู่ก็แบบปรับความเข้าใจคุยกันดีกว่าเนาะ โอเค จบลงไปแล้วนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมนะ การรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ มันจะเป็นกรอบป้องกันให้คุณได้ ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็สุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ บ๊ายบาย